โควิดมาจากไหน
โควิดมาจากค้างคาว
ใช่ไหม
ใช่
ที่เราคิดว่าเราเราคาดว่ามันน่าจะมาจากค้างคาวมาจากงูที่อยู่ในถ้ำใช่ไหม
อืม
ค้างคาวเรากินได้ไหมไม่ได้งูเรากินได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ก็คนเราไปกินไงมันถึงมีโรคแปลกๆอันนี้เข้ามา
อื ม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ GIVE SKILL by HSC ค่ะ วันนี้ไอด้าอยู่กับพี่บอมอนะคะ นี่ค่ะ
มันไปก้มครับ
ไอด้ามีคำถามเยอะเลยนะคะ ที่อยากจะถามพี่หมอ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไอด้าเป็นคนที่ชอบกินมาก ทุกคนก็รู้นะคะว่าไอด้าเนี่ยเวลาไลฟ์ก็คือจะเห็นนั่งกินตลอดนะคะ กินมั่วเลยกินไม่เลือก ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามพี่หมอกันนะคะว่าอาหารที่ดีเนี่ยมีอะไรบ้างอาหารที่ฮาลาลอะไรอย่างนี้บวกกับตอนนี้เนี่ยใกล้เข้าปสแล้วค่ะพี่หมอไอด้าอยากรู้ว่าอาหารฮาลาลแล้วก็อาหารตอยิบเนี่ยคืออะไรคะพี่หมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อือฮึ คืออาหารที่เราต้องกินในในแต่ละวันถ้าเป็นหลักของสุขภาพแล้วก็ทางศาสนาอิสลามของเรานะก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยมันจะมีสามอย่างที่เราต้องคำนึง
โอเคค่ะ
หนึ่งคือต้องฮาลาล
อือฮึ
สองคือต้องตอยยิบสามคือไม่ฟุ่มเฟือยหรือกินมากเกินไป อย่างที่เธอกินกันอยู่นั่นนะนะอันเนี้ยสามอย่างต้องคำนึงอ่ะ
แล้วอาหารฮาลาลเนี่ยมีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหม
ความหมายของฮาลาลนี่คือมันคือเรื่องมันต้องปลอดภัยและสะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคแล้วก็สะอาดปลอดเชื้ออะไรเงี้ยคือนี่คือความหมายของฮาลาลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฮาลาลจริงๆเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือตัววัตถุดิบฮาลาลไหมอย่างที่สองกระบวนการทำมันฮาลาลไหมเพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อโอเค
เราจะรู้ได้ไงว่าวัตถุดิบฮาลาลรู้ได้ไงดูประเด็นที่หนึ่งก่อนนายกุรอานบอกว่ากินได้ทุกอย่างยกเว้นห้ามกินหมูกินอะไรที่สัตว์ที่มันสกปรกแล้วก็สัตว์ที่เป็นนักล่ามีเขี้ยวมีเล็บอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ไม่ฮาลาลส่วนที่เหลือกินได้หมดสมมติว่าปลาฮาลาลไหม
ฮาลาล
ฮาลาล
ใช่
หมูฮาลาลไหม
ไม่
หนู
หนู
เออหนูฮาลาลไหม
มันสกปรก
อ่าใช่ไหมมันเป็นสัตว์สกปรกก็ไม่ได้
ไม่
แมงสาบได้ไหม
อืม ไม่ได้
กิ้งก่าอย่างนี้ได้ไหม
กิ้งก่าก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมกบ
ใช่ ไม่ได้
ไก่
ไก่ได้
ไก่ได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่ได้รู้ไหมหลักๆเนี่ยมันมีเรื่องของวิทยาศาสตร์และเรื่องของระบบนิเวศซ่อนอยู่คือสาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะกินทุกอย่างได้เพราะเพื่อป้องกันโรคป้องกันโรคในตัวเราเองและป้องกันโรคในสังคมพอเราได้ว่าช่วยป้องกันสังคมได้ยังไงบ้างทำไมเราถึงห้ามกินหมูอ่ะลองตอบมา
กินทุกวัน จากที่รู้ก็คือเมื่อก่อนเขาบอกว่าหมูเนี่ยมันมีเชื้อโรคในตัวหมูมันสกปรกเขาก็เลย
อ่า อ๋อ ไม่ให้กิน
ไม่ให้กินใช่
อืม แล้วทำไมถึงห้ามกินแมว
แมวมันกินไม่ได้ ใครกินแมว ใครกินแมวคะ
อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนพวกเนี้ยแมวมันคือนักล่าคือสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยกินไม่ได้เสืออะไรกินไม่ได้โควิดมาจากไหน
โควิดมาจากค้างคาว
ใช่ไหม
ใช่
ที่เราคิดว่าเราเราคาดว่ามันน่าจะมาจากค้างคาวมาจากงูที่อยู่ในถ้ำใช่ไหม
อืม
ค้างคาวเรากินได้ไหมไม่ได้งูเรากินได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ก็คนเราไปกินไงมันถึงมีโรคแปลกๆอันนี้เข้ามา
อืม
โรคที่เราเห็นแบบไข้หวัดนกเอยไข้หวัดซาอะไรพวกนี้มันมาจากพวกนี้หมดจากการที่เรากินไม่เลือกพอเรากินไม่เลือกเนี่ยโรคพวกนี้มันก็เลยเกิดมาอืม
เห็นไหมคะเราต้องเลิกกินนะคะเราต้องกินอาหารที่ฮาลาลแล้วก็ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามของเราด้วยนะคะแล้วไอ้ได้อยากรู้อีกว่าการที่เรากินอาหารฮาลาลและอาหารตอยิบเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเรายังไงบ้าง
อืม ไม่ใช่ดีแค่สุขภาพนะผมว่ามันดีทั้งสังคมเลยทั้งเรื่องของป้องกันการเป็นโรคติดต่อด้วยถามว่าทำไมถึงห้ามกินหมูโอเคมันมันเป็นมันเป็นมันมีเชื้อโรคเยอะมันมีอะไรเยอะก็จริงแต่มันก็ แล้วทำไมคนจีนหรือว่าคนคนที่เป็นกินหมูเขาก็ยังอายุยืนกันอยู่ไม่ได้เห็นเป็นโรคไม่เห็นเป็นตายกันเลย ใช่ไหมแต่อันที่จริงมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นคือการที่เราห้ามกินหมูหรือสัตว์นักล่าคือมันกรณีโควิดเมื่อกี้
อืม อืมใช่ใช่
สัตว์เนี่ยมันมีโรคในตัวมันใช่ไหมแล้วสามารถติดต่อมาสู่คนได้เวลาสัตว์มันเป็นโรคเนี่ยมันก็จะอ่อนแอใช่ไหมสัตว์นักนักล่าก็จะจับกินพอสัตว์มันเป็นโรคสัตว์นักล่าก็จับกินสมมติว่ากวางเป็นโรคเสือก็จับกิน
อือฮึ
หนูเป็นโรคอินทรีก็จับกิน กบเป็นโรคงูก็จับกินคราวนี้โรคต่างๆมันจะเข้ามาสู่มนุษย์ไหม
ก็ไม่
ก็ไม่ใช่ไหมเพราะมันถูกควบคุมโดยระบบนิเวศเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราถึงห้ามกินสัตว์นักล่าเพราะสัตว์นักล่าคือวัคซีนของเราคือวัคซีนที่อัลลอฮ์ส่งมาให้เราให้ช่วยป้องกันไม่ให้เรามีโรคติดต่อแล้วคราวนี้แล้วทำไมถึงห้ามกินหมูสมมุติว่ามนุษย์กินได้ทุกอย่างแล้วเสือจะกินอะไร
เข้าใจ นั่นสิ
ใช่ไหม
เสือจะกินอะไร
เสือจะกินอะไรแล้วถ้าเรากินหนูได้อินทรีจะกินอะไรงูมันจะกินอะไร แล้วสัตว์นักล่ามันจะอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงกินได้ทุกอย่างเลยแต่มึงทิ้งหมูซึ่งเป็นสัตว์แล้วก็เนื้อที่คุณภาพต่ำที่สุด
ก็อยู่ไม่ได้
ทิ้งให้เสือกินทิ้งให้สัตว์นักล่ากินมันจะได้มีมีการดำรงชีวิตอยู่นั่นคือการรักษาระบบนิเวศดูแลโลกเราไม่ให้มีการแพร่กระจายโรคจากสัตว์สู่คนเข้าใจไหม
เข้าใจ
นั่นคือมันมีวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นมันไม่ใช่ว่าเรากินหมูเพราะมันไม่สะอาดใช่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาสัตว์นักล่ามันไปกินมันก็มีโอกาสติดเชื้อไหมมันก็มีโอกาสติดเชื้อก็จริงแต่มันคือระบบนิเวศในอายัดนั้นมันคือการอธิบายระบบนิเวศทั้งหมดเลยไม่ให้เชื้อโรคจากสัตว์มาสู่เราพอไม่ไม่มีการติดเชื้อจากสัตว์สู่เราสุขภาพเราดีไหม
ดีอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ใช่ไหม
ใช่เพราะไม่มีอะไรเข้ามา
แล้วจะมีโควิดมันจะมีโควิดมีอะไรแบบนี้ไหมถ้าเรากินตามที่อัลลอฮ์บอกมันก็ไม่มีโรคพวกนี้เกิดขึ้นเราก็จะอยู่สบายขึ้นไม่ต้องมานั่งอยู่แบบแบบนี้ใช่ไหมอืมนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารที่ฮาลาลไม่ใช่แค่ว่าเราสุขภาพดีอย่างเดียวแต่มันป้องกันโรคที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมได้ด้วยนั่นคือการดีของ
อืม
ความดีของการที่เราเลือกกินในเรื่องของอาหารฮาลาลนั่นคือประเด็นที่หนึ่งคือวัตถุดิบฮาลาลประเด็นที่สองคือกระบวนการฮาลาลคือเวลาเราต้องกินเราต้องเรามาหักคอกินเลยไหม
ก็ทำให้สุกก่อน
<laughs> ก่อนทำให้สุกเราต้องทำไงมันก็มีกระบวนการเชือดซึ่งทำไมเราถึงต้องเชือดปกติเนี่ยเวลาไอ้ด้าไม่สบายเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาตรวจอะไร
เลือด
เอาเลือดไปตรวจแลบใช่ไหม
อืม
โรคหรือว่าเชื้อโรคโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาเลือดไปตรวจใช่ไหมเราก็จะเจอคราวนี้เนี่ยสัตว์ก็เหมือนกันเชื้อโรคถ้ามันอยู่ในตัวมันมันจะอยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกินมันเราก็ต้องเอาเลือดออกให้หมดเหมือนไอ้ด้ามเห็นแอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลแล้วมันมีมีส่วนที่มันมันเน่าอ่ะ ไอ้ด้าจะกินตรงที่มันเน่าไหม
ไม่กิน
ไอ้ด้าทำไง
ตัดออก
ตัดออกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเราจะกินสัตว์เนี่ยเราก็ต้องเอาส่วนที่มันสกปรกตรงนี้ออกใช่ไหมนั่นก็คือเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชือดเพื่อเอาเลือดออกให้หมดเราถึงจะกินสัตว์ตัวนั้นได้
โอเคเคลียร์นะคะ
อ่านั่นแหละ
โอเคเพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะกินให้ดีนะคะเลือกก่อนกินนะคะแต่เอทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างไอ้ด้าก็อยากรู้เหมือนกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในทุกๆวันที่ตื่นนอนเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราเป็นที่อนุมัติหรือเปล่า ฮาลาล for All จึงเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าสิ่งของและอาหารต่างๆมีความปลอดภัยด้านสุขลักษณะอนามัย ฮาลาลและตอยิบไม่ใช่เพียงแค่เป็นเครื่องประกันความปลอดภัยแก่ผู้นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นแต่หมายรวมถึงเป็นเครื่องหมายยืนยันด้านความปลอดภัยให้แก่คนทั่วโลกอีกด้วย และศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลกจึงก่อกำเนิดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคด้วยการให้บริการงานวิจัยและวิเคราะห์สินค้าอุปโภคและบริโภคด้านฮาลาลและความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคศาสนารับรองวิทยาศาสตร์รองรับ ด้วยปณิธานและความตั้งมั่นทุ่มเทตลอด ยี่สิบ ปีจากห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ขนาดเล็กภายในคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนปัจจุบันถูกยกระดับขึ้นเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของประเทศไทยและเหนือสิ่งอื่นใดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งนี้ยังคงไม่หยุดพัฒนาเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำสาขาวิทยาศาสตร์ฮาลาลในระดับสากลต่อไป ปัจจุบันศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีพื้นที่รวมเกือบ สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรขยายสำนักงานจากอาคารวิจัยจุฬาไปฝั่ง ห้า คูหาของสวนหลวงสแควร์เป็นที่ตั้งของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและยังได้ขยายไปยังเขตเมืองจังหวัดปัตตานีและจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้บริการฮาลาลระดับภูมิภาคอีกด้วย ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งนี้ยังสร้างความเชื่อมั่น จนกลายเป็นต้นแบบศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลในประเทศต่างๆทั่วโลก
พี่หมอคะแล้วคำว่าตอยิบเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ
อาหารที่มีประโยชน์คือหลักๆที่เราต้องกินเอามาอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง
ผัก โปรตีน
โปรตีน
ไขมัน
ไขมัน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่
วิตามิน เกลือ เกลือ
นั่นคือตอยิบแค่กินให้มันเหมาะสมแล้วกินให้มันหลากหลายแค่นั้นเองแต่อาหารที่เรากินแบบเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะ
ก็ต้องกินในสัดส่วนที่พอดี
ใช่ใช่อย่ากินเกินไปอย่ากินมากเกินไป
อย่ากินเยอะเกินนะคะทุกคน
คือทุกอย่างนะทุกอย่างเลยถ้าเรากินพอดีเนี่ยมันคือยาเหมือนสุราเนี่ยเหล้าเนี่ยในกุรอานก็บอกว่าในเหล้าเนี่ยมันมีประโยชน์นะแต่มันมีโทษมากกว่าแล้วในทางพระผมเคยได้ยินว่าถ้าเวลาจะกินยาให้มันดีเนี่ยกินหนึ่งองคุลี
หนึ่งองคุลี
หนึ่งองคุลีคือหนึ่งแก้วชาเล็กๆไหม
คือเท่าไหร่ ถ้วยชา
อ่าแก้วชาเล็กๆแล้วก็แบบมันมันจะประมาณเนี้ยประมาณนี้กินทุกวันจะเป็นยาในหนังสือของของทางทางวิชาการของฝรั่งนะก็มีเขียนว่าถ้าการกินไวน์หรือวิสกี้ที่เป็นแอลกอฮอล์วันละนิดเนี่ยดีต่อสุขภาพทุกอย่างที่เรากินถ้ามันกินอย่างพอดีมันคือยาแต่เวลาที่เขากินแอลกอฮอล์กินเหล้าเขากินกันหนึ่งองคุลีไหมซัดก็เป็นกลม
ส่วนใหญ่ก็อืม
<laughs> ใช่ไหม
แต่อย่างไอด้าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองคือกินกินคาวแล้วก็กินหวานกินเยอะเกินไป
นี่แหละคือปัญหาเพราะฉะนั้นมันจะเข้าข้อที่สามคือไม่ฟุ่มเฟือยหรือกินเยอะเกินไปถึงจะฮาลาลถึงจะมีประโยชน์แต่กินเยอะก็เรียบร้อย
เรียบร้อยอ้วนเลยนะคะ
<laughs> โรคมันก็มาใช่ไหม
ใช่
เออนี่แหละถ้าเรากินดีแล้วของดีเหมือนเราสมมติว่าเรากินเรากิน
กิน
ข้าวหมกอย่างเงี้ยอ่ะข้าวฮาลาลไหม
ฮาลาล
ไก่ที่เรากินฮาลาลไหม
ก็ฮาลาล
อ่ะข้าวหมกไก่เรากินได้ไหม
กินได้
กินได้ข้าวเป็นอะไรคาร์โบไฮเดรตไก่เป็นอะไร
โปรตีนค่ะ
โปรตีนแล้วเครื่องเทศความมันที่เราทำก็คือไขมันแล้วมันก็มีวิตามินเครื่องเทศต่างๆมีครบไหม
ครบ
ข้าวหมกไก่เนี่ยฮาลาลไหม
ฮาลาล
ตอยิบไหม
ตะยิบ
แต่กินไปห้าจาน มันจะดีต่อสุขภาพไหม
<laughs> ก็ไม่ทุกคน
อ่านี่แหละเพราะฉะนั้นมันต้องครบองค์ประกอบทั้งสามอย่างถึงแม้อ่ะอย่างนี้ก็ได้สมมติว่าไอ้ได้ใช่ไหมชอบกินอะไรมากที่สุดอาหารที่ชอบกิน
ข้าวผัด
ข้าวผัดของหวานอ่ะ
บ่อยเลยของหวานเนอะส่วนใหญ่จะเป็นเค้กพวกเค้ก
เค้กใช่ไหมอ่าเป็นเค้กอ่ะข้าวผัดนี่ฮาลาลไหม
ใช่ค่ะ ฮาลาล
ตอยิบไหม
ตะยิบ
แล้วเธอกินกี่จาน
ก็กินเยอะค่ะ
ก็กินเยอะใช่ไหมอ่ะเค้กฮาลาลไหม
ฮาลาล
เค้กนี่เป็นอะไร
ไขมัน
ไขมัน
แป้งคาร์โบไฮเดรต
แป้งใช่ไหมเป็นคาร์โบไฮเดรตมันก็มีมันตอยิบไหมก็ตอยิบนะแต่ถ้าเรากินเยอะอ่ะ
ตะยิบ เยอะก็ไม่ดี
ก็ไม่ไหวเข้าใจหรือยังว่าทำไมเราถึงต้องกินให้ครบสามองค์ประกอบมีอะไรบ้าง
เข้าใจแล้ว ฮาลาลฮาลาลตอยิบแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ
ไม่กินเยอะเกินไปไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่กินเยอะเกินไปโอเคสามข้อนี้ทุกคนถ้าทำได้ก็คือมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ง่ายๆไหมง่ายไหม
ง่ายแต่ก็ทำยากอยู่นะคะ
นี่แหละพวกเราคือเข้าใจแหละแต่แบบมันก็มันปฏิบัติได้ยากยับ
ใช่ แต่ก็พยายาม
ยับยั้งตัวเองให้ได้เรื่องของฮาลาลเรื่องของตอยิบเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่คือบ้านเราเราเราค่อนข้างที่จะ
ใช่ใช่
เราจะคำนึงพวกนี้อยู่แล้วแต่ผมกังวลที่สุดคือข้อสามนี่แหละ
ใช่ เราก็ต้องควบคุมตัวเองนะคะกินปริมาณที่พอดีไม่เกินไป
ใช่ นั่นก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมมุสลิมเราต้องถือศีลอดปีละครั้งเพราะมาควบคุมข้อสามนี่แหละหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมสิบเอ็ดเดือนซัดเต็มที่หนึ่งเดือนควบคุมถือศีลอดแล้วดีต่อสุขภาพยังไงตอนต่อไปเรามาคุยกัน
อีกหนึ่งเดือนไป โอเคอยากรู้เหมือนกันนะคะไปดูกันตอนต่อไปนะคะว่าการถือศีลอดเนี่ยมีผลดียังไงแล้วก็ผลเสียยังไง
นะ โอเค
ขอบคุณ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็วันนี้ก็ขอจบก่อนนะคะในรายการ GIVE SKILL by HSC ค่ะ
เจอกันตอนหน้าครับ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปคมครับ